สวัสดีครับ วันนี้เราจะมามีกิจกรรมบ้านอรุณที่จะเป็นรางวัลให้กับทุกคนฟรีครับ อยากจะให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ โดยการที่ตอบคำถาม 3 ข้อเราจะมอบนี่เลยครับ เราจะส่งให้ทางไปรษณีย์คือ น้ำพริกเผานะครับ สูตรความสุขคนทั่วโลก ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนเลย เราจะแจกให้ถึงบ้านฟรีฮะตอบคำถามเรา 3 ข้อนะครับ เรามีถึง 100 รางวัลนะฮะเราจะมีถึง 100 รางวัล มอบให้กับคนทุกคนที่ตอบเข้ามาทั่วประเทศ ตอบเรา3คำถามนะครับคำถามแรกผมอยากถามว่า ท่านทานเจเดือนละกี่ครั้ง ทานเจเดือนละกี่ครั้งนะฮะคำถามที่2นะครับ ถามว่าสาเหตุอะไรที่ท่านจึงตัดสินใจทานเจคำถามที่3สาเหตุที่ท่านไม่ทานเจเป็นเพราะอะไร ตอบผม3คำถามนะครับ จะตอบเป็นบวกเป็นลบ หรือว่าจะโน้มอิงไปทางไหน โอเพนครับ เปิดกว้างฮะไม่เป็นไรคำถามแรก ท่านทานเจเดือนละกี่ครั้งคำถามที่2สาเหตุที่ท่านทานเจเพราะอะไรคำถามที่3สาเหตุที่ท่านปฏิเสธการทานเจเพราะอะไร พิมพ์เข้ามาในใต้คลิปนี้นะฮะ ไม่ใช่ใน inbox นะครับ ในใต้คลิป แล้วก็อยากจะขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ออกไป มันมีเหตุผลครับ การที่ผมถาม การที่ท่านตอบ การที่ท่านกดไลค์กดแชร์ อย่างน้อยนะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์ เชิญชวนหรือกระตุ้นความรู้สึกของคนไทยทั่วประเทศนะฮะให้รู้สึกว่าสนใจในการทานเจ ถ้าหากว่าคนไทยทั่วประเทศนั้นๆ ได้ทานเจจากการตอบคำถามของคุณ จากเหตุผลของคุณ แล้ววันนั้นน่ะเกิดมีโอกาสที่การฆ่าสัตว์น้อยลง เพราะคุณทานเนื้อสัตว์น้อยลง บารมีเป็นของคุณครับ กุศลนี้เป็นของคุณ ชะตาที่ดีๆ นี้เป็นของคุณ อย่าลืมนะครับ ผมอรุณวนัสบดีวงศ์กิจกรรมบ้านอรุณจะมอบ ผลิตภัณฑ์บ้านอรุณ น้ำพริกเผา สูตรความสุขคนทั่วโลกส่งตรงให้ถึงบ้านเลย โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะเราจะบรรจุอย่างนี้กล่องละ2 ขวดนะฮะเราจะส่งให้ถึงที่บ้าน ฟรีครับฟรีทั่วประเทศเลยครับ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์ และตอบคำถามผม 3 ข้อเท่านั้น ขอบคุณมากครับที่ติดตามใช้เวลาสั้นๆ เพียงเท่านี้มาร่วมสนุกกับเรานะครับ กิจกรรมบ้านอรุณ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ